สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ มาติดตามทีมงานโทหนึ่งช่วงบ่ายๆครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ เริ่มลงมือแล้วครับ จานชูไปประจำเจ้ายักษ์แล้ว ส่วนคันนี้ก็เป็นอาจารย์สนครับ โอ้อัด เช้าเที่ยงเย็นเลยครับอาจารย์สนอัดจารบี แน่นอนมากครับ ไปได้เยอะเหมือนกันครับนี่ เจ้าวาเลนไทน์ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อีกสองวันน่าจะได้สโลปครับ โซนเยอะมาก ฝนตกครับ โซนหน้างานของอาจารย์ชู ฝนตกฝนตกหนักเลยครับเมื่อกี้ แต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ารถดำไม่ได้วิ่ง นี่ครับคนขับต้องแบบนี้ครับ ต้องขยันอัดจารบีครับดูแล ดูแลบูธสลัก เพราะว่าช่วงบูธสลักนี้จะจะใช้งานหนักครับ เสียดสีทุกวันครับ นี่ครับน้ำ ตอนที่สูบซิ่งมานี่แห้งแล้วครับ อันนี้ฝนมาเริ่มมีน้ำอีกแล้ว น่าจะต้องใช้ สูบพญานาคเล็กครับตั้งไว้ อ่ะเริ่มมันเลงอีกแล้วครับจานสน จานสนนี้ปกติจะอยู่โซนนู่นครับโซนประโคนชัยครับ จะทำงานโซนประโคนชัย พักหลังมานี่เสียตินซื้อตัวมาครับ ซื้อตัวมาจากโซนประโคนชัยครับ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเหมือนกันครับอาจารย์สนนี่ ช่วงนี้ชาวบ้านก็ต้องทำใจครับไม่มีน้ำใช้ <laughs> เพราะว่าสูบน้ำออกหมดแล้วครับ ไม่มีสระสำรองนะครับ จะใช้สระลูกนี้ลูกเดียว เพื่อผลิตน้ำประปาให้กับชาวบ้านนะครับ พอดีช่วงเมษานี่น้ำจะแห้งครับ น้ำจะแห้ง ไม่พอใช้ในหมู่บ้านครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้เริ่มขยายใหญ่ไปเรื่อย ประชากรเริ่มเพิ่มขึ้นมาก การใช้น้ำก็เพิ่มขึ้นนะครับก็เลยช่วงเมษานี่จะไม่พอใช้กัน นี่ครับก็เลยมีงบประมาณครับมาขุดลอก ขยายให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้มันลึกลง โซนบ้านกรวดนี่จะเอาดินออกขายยากครับ ไม่เหมือนโซนในเมืองครับในเมืองบุรีรัมย์ โซนในเมืองนี่ไม่ต้องรองบประมาณครับ คือถ้าชาวบ้านเดือดร้อนนี่ขุดดินขายได้เลยครับ อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านจะดำเนินการครับเรียกประชาคม เรียกลูกบ้านประชาคมก็ยกมือครับ ทำเรื่องเข้าถึงอำเภอก็เรียบร้อยครับ เอาดินขายได้เลย ก็จะมีโซนบ้านกรวดนี่แหละที่ลำบากหน่อยครับ แบบนี้ก็ต้อง ลงงาน อ่าลงที่สาธารณะอย่างเดียวครับ ไม่ให้เอาออกขายครับ เครื่องดีครับควันนี้ออกหน่อยๆครับ เสียงเครื่องนิ่มมาก โอ้จัดเต็มมุ้งกีครับจานสน ตัวเล็กจะใจใหญ่ครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จเองครับ รวมด้วยช่วยกันครับ พอเสร็จย้ายครูก็ จะได้วิ่งดินนะครับจะได้ลั่นกันแล้วครับ <laughs> สนุกแน่ครับทีมงานโทหนึ่ง เพราะว่าแต่ละคันนี้สุดจัดครับ มีแต่คันแรงๆ นี่ครับไปได้เยอะเหมือนกันครับนี่ เห็นแต่เป็นคันเล็กๆนี่ไปได้เยอะเหมือนกันครับ น่าเล่นครับ Mark ทู น่าเล่นครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ น่าเล่นนะมาตักดินขายนี่น่าเล่นมากครับ ระบบการซ่อมบำรุงนี่จะไม่ค่อยจุกจิก เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าครับ ตักได้นิ่มมากครับอาจารย์สนนี่เสียงปุ้งกีแทบจะไม่มีเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ